แล้วก็เสือไหมครับ ภาคบาบาบา นะครับนี่คือน้องโกกำลังเล่นอยู่นะครับ หัวน้องโกหัวเราะนิดนึงนะครับ เออทำดิครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเจออันนี้
เอาไปทำเหี้ยนะครับ
ประตูเซเว่นดีป่ะ
เซเว่นแม่มครับ
เซเว่น
มันก็ไม่มีแอร์ครับ
แค่นี้ทุกคนไปเบิร์นะครับ
บ้านมันได้
โทษที
อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ถ้าคุณได้ยินแปลว่าแปลว่าเป็นเสียงหมานะครับ
เขาบอกเป็นเสียงหมาก็
ทำไม ทำโสดดำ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 
มันปิดยังเนี่ย
ไม่ปิดหรอก
จนกว่าเราจะหยุดมันนะ
อย่าพูดดิ ถ่ายคลิปอยู่ โอ้โทษ เออตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วนะครับรออีกสักแป๊บ นี่ เฮ้ยพิษ โทษที
เมื่อกี้เห็นช็อปเปอร์ โทษทีนะครับ พ่อป้าโอ้ยผิดผิดผิด ป้าป้า
ผิดครับโทษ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 ผมไม่ตั้งใจ
สวัสดี
นะครับ
จะมีเสียงหนังรบกวนแล้วก็เสียงน้องรบกวนนิดนึงนะครับ
พูดขาดด้วย
ปิดเพลงด้วยดิ จะมีเสียงน้องน้องคนคนที่เล่นอยู่ก็ชื่อ กำปั้นนะคะ
จะ พ่อมึง ลง YouTube เขาก็ด่าเอาดิ นี่ โอ้ทำไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วนะครับนี่โอ้โทษโอ้ผิดหมดเลย
อืม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ไม่ต้องพูดให้ถูกว่าวางอะไร
วางกระจก
ไปโปนี้
เราต้องวางบล็อกนี้มาอย่างนี้ครับหนึ่งปึ๊บปึ๊บจากนั้นก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ จากนั้นก็ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  มีเสียงรบกวนเหมือนเสียงรถมอเตอร์ไซค์รถเว้นเว้นปากแดงถูกสกอยนะครับ
ร้อนเหมือนเนี่ย
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
พี่ขุดไปกี่อันบอกเขาด้วยดิ
สองบล็อกนะครับขุดสองบล็อกขุดสองบล็อก โอ้ดีผมเลยต้องให้น้องบอก
นี่ได้เหมือน เหมือนตอนที่เขาบอก ตอนที่เราดู
วาง redstone ลงเลยนะครับ จากนั้นให้ ให้คุณปิดตรงนี้นะครับเติบเติบเติบจากนั้นปิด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 แล้วก็ปิดปิดปิด จากนั้นก็ปิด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 อีกรอบปิดปิดปิดอ่ะปิดอ่ะปิด เดี๋ยววะ ลืมอย่างหนึ่งวะ ไหนวะโอ้นี่ไง
เราต้องเข้า
วางนี่วางนี่หน่อย ปุ๊บจากนั้นปุ๊บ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 
โย โยโย
เฮ้ยเจ้า
โย โยโย โย
เฮ้ย
เขาต้องมีแรปด้วยครับ
เดี๋ยวทดลองก่อน
นี่คืออะไรเหรอครับคุณโก้ครับ
นี่ทำไมมันลาสุจุงเลยนะครับ
นี่คืออะไรเหรอครับคุณโก้คะ
มันไม่ปัดแมวมันไม่ติดนะครับ มันเน่าปะครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ยินเรียกวะ
มันคือประตูเซเว่นใช่ไหม
ทำไมมันไม่มีแอร์ล่ะครับ
นี่คือประตูเซเว่นนะครับ
ทำไมมันปิดแต่อันเดียวนะครับ
ประตูประตูเซเว่นนะครับ
เดี๋ยวผมดูล่างก่อน
ใครที่อยากมาดูประตูเซเว่นเชิญเข้ามาที่ Minecraft นะครับ ประตูเซเว่นนะครับ เปิดปิดเปิดปิดได้นะครับ
ปึ๊บปึ๊บจากนั้นก็ลองเหยียบดู
ลองเหยียบดูนะครับ
อ้าว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเดินไปแล้วเราเหยียบครับ เหยียบครับ ประตูก็จะเปิดให้เรานะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้นะครับ
เดี๋ยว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 กัน หนึ่งสองสาม
เบ็ด
แบตตอนนี้แบตเตอรี่ผมหมดแล้วครับ
บ๊ายบายนะครับ
ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ที่ ชูเดชูเด